เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยยกของที่บ้าน น้องที่ทำงานนะครับ ดูแค่ว่า โอ้ยมันท่วมฮอดโอ่งไอ้นี่ แต่โอ่งน่าจะใช้ได้ครับ เพราะว่าน้ำใสมากเลยอ่ะ ดูที่ล่ะนี่ยังใช้ได้มีทั้งทรายด้วยนี่โอ้ยแต่มันโคตรลึกเลยว่ะ
มันมีอันนั้นกันน้ำเลยนั่นกับแป้งกันน้ำด้วย
เดี๋ยวแค่กันน้ำยังขึ้นมากันอยู่แถวนี่
มามามา ขอแรงเลยขอแรงเลย
โอ้ยท่วมแล้วเลย
ขอแรงนะพี่ขอแรงนะ
โอ้ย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 
มามาขอแรงนะคุณมัทนะขอแรงนะขอแรงนะ
ห่วยแหวกหมดเลยตะนัน อ้าวกลายเป็นสระน้ำแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาว่ายน้ำเลยนะทีนี้ไม่ต้อง
โอ้ย สระน้ำเรียบร้อยแล้วโอ้ยแม่เหยียบแล้วเนี่ย เดี๋ยว1 2 3แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวยกของแล้วครับ